คือเราเจอปรากฏการณ์เรื่องการปิดกั้นการมองเห็น หรือการไปดำเนินการใดๆ
อืม
ในเรื่องการรับรู้ของประชาชน รายการประเทศไทยต้องมาก่อนเนี่ย
อืม
นะครับเราก็พูดชัดมาตั้งแต่ต้นว่ารายการนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆใครจะเอาไปใช้ก็ได้
อืม
วันนั้นก็ยังดำรง นะครับอย่างไรวันนี้ก็ยังดำรงอยู่อย่างนั้น ให้เป็นสมบัติของประชาชน แต่ว่านี่นะครับ คือการต่อสู้พอมันมาวงรอบกันแบบนี้เนี่ย
อืมอืม
เขาก็รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร
อืม
ตั้งแต่มีการล็อบบี้สื่อบางสำนักร้องขอไม่ให้เอาไปเผยแพร่ นะครับแล้วก็ทำสำเร็จไปแล้ว ความเป็นจริงนั้นการเผยแพร่เป็นเสรีภาพ แต่ว่าการเมืองก็ไม่ได้มีความลับ
อืม
ใดๆแต่ว่านับตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็การปิดกั้นการมองเห็นเนี่ยมันรุนแรงมาก
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าในหน้า Facebook เนี่ยเราจะรู้ว่า ความผิดสังเกตนี่มีอย่างแน่นอน
อืม
แต่ว่าก็บอกกับพี่น้องประชาชนที่ยัง เข้ามาดูได้คือต้องตั้งใจกดไอ้เตือนอะไรต่างๆเด้งอะไรเนี่ยจะยาก
อืม
นะครับก็ให้เป็นที่รู้กันว่า เราเองก็คงจะต้องสู้เรื่องเวลาแล้วต่อไป
หมายความว่าในขณะนี้เรากำลังถูกปฏิบัติการ
ถูกต้อง
โดยฝ่ายการเมืองและทุน
ก็ครบถ้วน
เออ
ก็คือหมายความว่า คนที่จะไปออกสื่อต่างๆเนี่ย
เออ
คือได้ทุกคน
เออ
นะครับยกเว้นจะเอาคลิปผมไปเผยแพร่เหมือนเดิมอีกไม่ได้นี่ก็คือคำขอ
เออ อ๋อ
แล้วก็บัดนี้ก็ รุกเข้ามาถึงว่า ในการปิดกั้นการมองเห็นซึ่งเป็นศิลปะ ที่เราเจอกันมาหลายๆครั้ง เพราะฉะนั้นทุกช่องทางเนี่ยนะครับก็บอกไปยังพี่น้องประชาชนว่า ท่านเองก็ต้องแสวงหากันเองแล้วล่ะ
อืม
และ
ประชาชนต้องควรเป็นผู้มุ่งมั่นในการแสวงหานะ
ถูกต้องคือหมายความว่าต้องกดเข้ามาหาเอง เราเองก็คงจะต้องล็อกเรื่องเวลาแน่นอนเพราะมันต้องสู้กันจริงๆแล้ว
อืม
นะครับเอา6 โมงเป็นตัวตั้งยกเว้นว่า6 โมงถ้ามีการเลื่อนเวลาท่านก็กดมาดู
เอ๊ะเป็นอย่างนี้แบบพี่ตู่
รายละเอียด นะ
ที่มุ่งมาที่เรานี่หมายความว่า หลังจากนี้เรื่องชั่วจะบานเลยเปล่าคือกลัวเราแฉเปล่าเพราะที่ผ่านมาเราบอกหมดเนี่ย
คือเวลานี้เนี่ยนะครับ มันมีเหลือให้พวกเดียวเท่านั้นเนี่ย คือหมายความว่าที่ยังทุกอย่างนี่เขาดีกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
คือหมายความว่าไอ้ที่ด่ากันวิพากษ์วิจารณ์กัน
อืม
วัดกันนะครับอีรุงตุงนางหมด
อืม อืม
บัดนี้เมื่อจูบปากกันแล้วทุกฝ่ายเนี่ย
อ๋อ
มันก็เหลือพวกเดียว ซึ่งเป็นส่วนเกินของสงครามนี้ อย่างที่เราพูดกันเมื่อวาน
เออ
หยุดก็หาว่าไปรับงานมา
เออ
ไปรับกล้วยมา
อืม
เดินหน้าก็ต้องถูกสกัดกั้นอย่างนี้
อืม
แต่บอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่าตามช่องทางต่างๆเนี่ย ท่านต้องช่วยกดไลค์กดติดตาม นะครับทุกช่องทางที่มันสามารถเผยแพร่ณขณะนี้
อืม
แล้วท่านเองต้องใช้ความสามารถในการควานหา รวมกระทั่งผู้รู้ ในเรื่องโซเชียลมีเดียก็ออกมาช่วยกันเถอะ
อืม
เพราะผมเชื่อว่าจะต้องถูกปิดกั้นอย่างหนักขึ้นทุกวัน
อืม
นะครับ เพราะว่าปกติเรารู้ความดูคนเนี่ยจะรู้ปริมาณ
อืม
ที่มันเป็นแฟนประจำที่เป็นรายวัน และก็ไปดูตามหลัง แต่อย่างที่ผมบอกว่าการเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้าน่ะ ถ้าคิดว่านี่มันทำสำเร็จได้เนี่ย
อืม
โลกก็คงจะไม่เดินมาถึงทุกวันนี้หรอก
อืม
ก็หาความสำราญกันตามสบาย แต่ว่าถ้ามันปิดมากๆเนี่ย
อืม
เราก็จะไปแถลงข่าวที่ทำเนียบนะ
ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับว่างอยู่
<laughs> ได้
ก็คือหมายความว่าพูดช่องทางเดียว
เออ
มึงรังเกียจกูชิบหายกั้นกลั่นแกล้งกันก็ไปทำเนียบ
เออช่วงนี้
แล้วก็ไปได้ทุกวัน
ช่วงนี้ก็จัดรายการสดหน้าเรือนจำก็ดีเหมือนกันนะ
คือทำสารพัดที่จะทำได้ไม่มีปัญหาอะไร ใครก็ตามเนี่ยนะครับ ที่ออกแบบวางแผนสกัดในช่องทางโซเชียลมีเดีย คุณฟังผมนะ ผมร้ายกว่าที่คุณคิดบทผมจะร้ายผมจะบอก หลายคน ที่เข้าใจผิดผม นะครับที่ออกมานี่มีเรื่องกันอยู่เราปกติความเป็นพวก มันก็ดีกว่านิ่งเงียบบางคนมันคิดว่าไม่มีอะไร
เออ
ทั้งที่มันลืมไปคิดว่าเรารบเนี่ยนะครับสงครามมาแล้วมานั่งนิ่งสงบเรียบร้อย ได้ใจว่าไม่มีฤทธิ์ที่จะทำอะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ เอากันแบบนี้เนี่ย เคยเห็นไหม เวลาบ้ากันเต็มสูบ คุณบ้าสู้ผมไม่ได้ นะครับได้คือ ดงกระสุนยังแหวกเข้าไปเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้น้ำหน้าแค่การปิดกั้นในกระจอกตายหา